ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
พวกมันเป็นนักล่าอสูรที่มีความชำนาญและพวกมันขึ้นชื่อในการล่าเทพอสูรท้าพิภพเป็นพิเศษหลู่เทียนชุนขมวดคิ้วกล่าวจากนั้นเขาก็ถ่ายเทอำนาจพลังบางอย่างเข้าสู่โลกทะเลเทพของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงพบว่าเทพพอสูรท้าพิภพในโลกทะเลเทพถูกอำนาจพลังโปร่งใสเข้าปกคลุมร่างกายเอาไว้จึงตระหนักได้ว่ามันเป็นการปิดกั้นกลิ่นอายพลังของเทพพอสูรท้าพิภพไม่ให้รั่วไหล เปิดทางผ่านมิติออกจากที่นี่ หลังจากถ่ายเทพลังเสร็จสรรพหลู่เทียนชุนก็กล่าวขึ้น เฉินเซี่ยงไม่รอช้าเร่งประตูพลังมิติเวลาเปิดทางผ่านมิติในทันที พวกมันไม่สามารถตามรอยพวกเราได้แล้วเมื่อปรากฏตัวอีกครั้งหลู่เทียนชุนจึงกล่าวขึ้น แม้ว่าสุสานหมื่นเต๋ามีพื้นที่กว้างใหญ่แต่ฝ่ายตรงข้ามสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วซึ่งความเร็วของพวกมันช้ากว่าการเปิดทางผ่านมิติเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหากว่าพวกมันยังคงไล่ล่าพวกเขาอยู่ก็จะติดตามมาได้ด้วยเวลาเพียงไม่นาน พวกมันสูญเสียการติดตามพวกเราแล้วหลู่เทียนชุนกล่าวด้วยสีหน้าผ่อนคลายแม้ว่าชายชุดดำเป็นเพียงสมุนสถานะต่ำแต่พวกมันเป็นกลุ่มนักล่าอสูรที่มีศักยภาพสูง จึงทำให้หลู่เทียนชุนค่อนข้างกังวลในความปลอดภัยของเฉินเซี่ยง พวกมันมีกลุ่มนักล่าอสูรโดยเฉพาะอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นเขาไม่นึกเลยว่าตระกูลเทพท้าพิภพจะให้ความสำคัญต่อเทพพอสูรท้าพิภพถึงเพียงนี้ เทพอสูรท้าพิภพของเจ้าถือเป็นสิ่งล้ำค่าอย่างที่สุดหลู่เทียนชุนกล่าวชัดเจนแล้วว่าภูผาเทพหมื่นเต๋าบอกเรื่องมังกรครามท้าพิภพให้พวกมันรับรู้มิฉะนั้นพวกมันจะไม่เคลื่อนไหวแบบนี้ต้องทราบด้วยว่าปกติแล้วพวกมันจะเคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อมีบัญชาจากกฎเกณฑ์แห่งวัฏจักรหมื่นเต๋าเท่านั้น แล้วหลังจากนี้ข้าจะสามารถใช้อำนาจพลังจากเทพพอสูรท้าพิภพได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นนี่คืออำนาจพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา แน่นอนแต่เจ้าต้องฝึกฝนการควบคุมอำนาจพลังจากเทพพอสูรท้าพิภพเสียก่อนเนื่องจากเจ้ายังควบคุมพลังจากเทพพอสูรท้าพิภพได้ไม่ดีพอหลู่เทียนชุนกล่าวเจ้าจำเป็นต้องเรียนรู้ด้วยตนเองเพราะข้าไม่ได้บ่มเพาะเทพพอสูรท้าพิภพจึงไม่อาจให้คำแนะนำแก่เจ้าได้ หลังจากนั้นหลู่เทียนชุนจึงสร้างถ้ำที่พักขึ้นมาก่อนจะพากันเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในนั้น พวกเราจะต้องทำเช่นไรต่อไป แล้วพวกเราจะออกจากที่นี่ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงถามขึ้นปัจจุบันพลังมิตรเวลาของเขาไม่สามารถใช้ผ่านผนึกประทับในเขตแดนสุสานหมื่นเต๋าออกไปได้ ผนึกประทับของตระกูลเทพท้าพิภพมีความกล้าแกร่งยิ่ง แน่นอนว่านิกายสวรรค์ท้าพิภพที่เคยถูกผนึกเอาไว้ก็เป็นฝีมือของตระกูลเทพท้าพิภพหลู่เทียนชุนกล่าว เมื่อพูดถึงเรื่องผนึกประทับเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ายังมีฟงเคอเอ๋อที่ติดตามมาด้วยกันซึ่งนางเป็นผู้เชี่ยวชาญการจัดตั้งข่ายพลังและผนึกประทับ เคอเอ๋อเจ้าออกมาก่อน เฉินเซี่ยงนำฟงเคอเอ๋อออกมาด้านนอกแล้วจึงอธิบายความเป็นมาของฟงเคอเอ๋อให้หลู่เทียนชุนได้รับรู้ แม้หลู่เทียนชุนเป็นผู้ก่อกำเนิดโลกและดินแดนมากมาย แต่เมื่อได้รับรู้เกี่ยวกับฟงเคอเอ๋อเขาก็รู้สึกคาดไม่ถึงว่าผนึกประทับจะสามารถก่อเกิดเป็นสรรพสิ่งที่มีชีวิตได้เช่นนี้ นี่คือผนึกประทับหมื่นเต๋าที่มีความกล้าแกร่งอย่างยิ่ง มันสามารถผนึกประทับอำนาจพลังได้ทุกชนิด ดังนั้นพลังมิติเวลาของเจ้าจึงไม่สามารถข้ามผ่านผนึกประทับออกไปได้ฟงเคอเอ๋อหลับตาทำการสื่อสัมผัสแล้วจึงกล่าวขึ้น แล้วพวกเราต้องทำอย่างไร ข้าเชื่อว่าเจ้ามีวิธีแก้ไข เฉินเซี่ยงกล่าวเขาต้องการจะหลุดพ้นออกจากผนึกประทับให้เร็วที่สุด แน่นอนว่าข้ามีวิธีแก้ไขแต่เจ้าต้องพาข้าไปที่รอยต่อของเขตแดนเสียก่อนฟงเคอเอ๋อกล่าวข้าจะต้องไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบรูปแบบของผนึกประทับโดยละเอียด จึงจะหาวิธีแก้ไขและทำลายผนึกประทับได้ ไม่ใช่ปัญหา เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นทันที หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงและหลู่เทียนชุนก็ได้เดินทางมายังรอยต่อของเขตแดนสุสานหมื่นเต๋าอย่างลับๆก่อนจะเริ่มลงมือโจมตีม่านพลังของผนึกประทับเพื่อทำให้ข่ายพลังเกิดความผันผวน เรียบร้อยแล้วเจ้าหยุดมือได้ฟงเคอเอ๋อกล่าวจบจึงเข้าไปในโลกทะเลเทพของเฉินเซี่ยงทันทีเป็นเพราะนางสัมผัส ได้ว่าใครบางคนกำลังมาที่นี่ พวกเราต้องรีบไป หลู่เทียนชุนกล่าวกระตุ้น เฉินเซี่ยงไม่รอช้าเร่งนำพาหลู่เทียนชุนเปิดทางผ่านมิติกลับมายังถ้ำที่พักทันที เมื่อกลับเข้ามาในถ้ำที่พักเฉินเซี่ยงจึงแค่นเสียงชิงชังขึ้นว่าตระกูลเทพท้าพิภพช่างระยำเสียจริง มังกันครามท้าพิภพเป็นสิ่งที่ข้าบ่มเพาะขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงแต่พวกมันคิดจะฆ่าข้าเพื่อแย่งชิงเสียอย่างนั้น พวกมันเป็นเช่นนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นพวกมันคิดว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นของพวกมันต่อให้มังกันครามท้าพิภพมาจากการบ่มเพาะพลังของเจ้าแต่ตราบใดที่อยู่ภายใต้วัฏจักรหมื่นเต่าพวกมันจะคิดว่ามังกันครามท้าพิภพเป็นของพวกมันอยู่ดีหลู่เทียนชุนกล่าว ฮึมมไอ้พวกบัดซบช่างน่ารังเกียจยิ่งนัก เฉินเซี่ยงกัดฟันกล่าวเมื่อภูผาเทพหมื่นเต๋าและนิกายสวรรค์ท้าพิภพไม่สามารถหาทางจัดการตัวเขาได้พวกมันก็เลยบอกเรื่องมังกันครามท้าพิภพให้ตระกูลเทพท้าพิภพได้รับรู้ ฉะนั้นแล้วจะไม่ให้เขาเดือดดาลพวกมันทั้งหมดอย่างไรไหว พวกมันดูแลกฎเกณฑ์แห่งวัฏจักรหมื่นเต๋านั่นหมายความว่าในตระกูลของพวกมันมีผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังอยู่มากมายเฮ่อบางทีทารกแรกเกิดอาจจะเป็นขอบเขตท้าพิภพเสียด้วยซ้ำหลู่เทียนชุนบังคับรอยยิ้มหากเจ้าต้องการสู้กับพวกมัน ก็เห็นทีว่าจะต้องบ่มเพาะพลังไปให้ถึงจุดสูงสุดเสียก่อน ระหว่างนั้นฟงเคอเอ๋อได้กล่าวขึ้นว่าข้าพบวิธีแล้วข้าจะเริ่มกลั่นสร้างแผ่นข่ายพลังสำหรับเจาะทะลวงม่านพลังเดี๋ยวนี้เลย ว่าแล้วฟงเคอเอ๋อก็เริ่มสร้างแผ่นข่ายพลังด้วยกระจกเทพ6วิธีแต่ขั้นตอนนี้ยังจำเป็นต้องใช้เวลา อันที่จริงเจ้าไม่จำเป็นต้องกลัวพวกมันเลยด้วยซ้ำเนื่องจากพวกเรามีแร่ศักดิ์สิทธิ์เต๋าอยู่มากมายแน่นอนว่าพวกมันไม่มีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเพราะแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเป็นสรรพสิ่งที่อยู่เหนือวัฏจักรหมื่นเต๋าฟงเคอเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้มตราบใดที่มีเวลามากพอ เจ้าจะสามารถสกัดกลั่นแร่ศักดิ์หมื่นเต๋าเพิ่มขึ้นได้เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับพวกมัน ก็จะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเจ้า แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าสามารถส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับเฉินเซี่ยงได้เป็นอย่างดีครั้นแล้วเขาก็นึกถึงเข็มทองคำของเฟอเอ๋อแน่ละว่าเข็มทองคำของนางสามารถเจาะทะลวงได้ทุกสิ่งอย่าง หากว่าดาบเทพเก้าชั้นฟ้ามีความกล้าแกร่งในระดับเดียวกับเข็มทองคำมันจะเป็นดาบเทพที่น่าพรั่นพรึงจนไม่อาจจินตนาการได้ ทางด้านนอกเขตแดนสุสานหมื่นเต๋ามีพยัคฆ์ตัวใหญ่ขนาดเท่าขุนเขาหมอบอยู่กับพื้นบนหลังของมันมีพระราชวังขนาดใหญ่ตั้งอยู่และในพระราชวังมีชายหนุ่มชุดสีขาวจ้องมองท้องฟ้าไกลพลางขมวดคิ้วขึ้น ข้าส่งทาสทมิฬไปตั้ง20คนแล้วทำไมพวกมันถึงลงมือได้นานขนาดนี้ หรือว่าเด็กเหลือขอที่ชื่อว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งมาก ชายชุดสีขาวกล่าวขึ้นแล้วจึงหันกลับไปยังรับชมการไร่รำของกลุ่มหญิงสาวที่งดงามในสวนหย่อม นายน้อยผู้ที่บ่มเพาะมังกันครามท้าพิภพย่อมมีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาเห็นทีว่าพวกเราสมควรส่งธาตุทองคำออกไปหญิงงามด้านหลังชายชุดขาวกล่าวขึ้น ดีส่งสีธาตุทองคำออกไปตามล่ามันข้าต้องการความเด็ดขาดข้าเบื่อที่จะพักอยู่ที่นี่เต็มทีแล้วชายชุดขาวกล่าวด้วยน้ำเสียงเอือมระอามังกรครามท้าพิภพเฮ่ออมันไม่เคยปรากฏมาเนิ่นนานแล้วแต่จู่ๆกลับปรากฏกับมนุษย์สามัญเสียอย่างนั้นหากเป็นไปได้ข้าก็ต้องการเห็นศพของชายคนนั้น ภายหลังจึงมีแสงวับสีทองพวยพุ่งออกจากหลังพยัคฆ์มุ่งตรงเข้าสู่สุสานหมื่นเต๋าด้วยความเร็วสูง นายน้อยเหอมาได้เร็วจริงๆทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ เสียงพูดของหญิงสาวดังขึ้นก่อนที่ผู้คนในสวนหย่อมจะมองเห็นหญิงสาวในชุดสีม่วงปรากฏตัวขึ้นต้องทราบด้วยว่าพระราชวังบนหลังพยัคฆ์มีข่ายพลังป้องกันที่กล้าแกร่งมากแต่กลับมีคนนอกทะลวงผ่านโดยที่คนทางด้านในไม่ทันรู้ตัว มู่หลงหงเหลียนจากสกุลมู่หลง ข้าได้ยินว่าเจ้ามักสวมชุดสีแดงแล้วไฉนถึงสวมใส่ชุดสีม่วงเช่นนี้ ชายชุดขาวกล่าวถามขณะที่มองสำรวจเรือนร่างและการแต่งกายของหญิงสาวชุดสีม่วง หญิงนางนี้มีชื่อว่ามู่หลงหงเหลียนแม้ว่านางจะมีความงดงามมาก แต่ก็ถือว่าได้กว่าหญิงงามที่กำลังไร่รำอยู่เล็กน้อยอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าชายหนุ่มชุดขาวจะหลงไหลในความงามของนางเช่นกัน นั่นเป็นสิ่งที่นายน้อยเหอได้ยินจากคนอื่นๆนางกล่าวยิ้มยิ้มดูเหมือนนายน้อยเหอจะยังไม่ได้รับมังกันครามท้าพิภพ ในเมื่อนายน้อยเหอไม่เคลื่อนไหวด้วยตัวเองก็หมายความว่าเปิดโอกาสให้หงเหลียนเช่นกัน อย่างไรแล้วหงเหลียนต้องขอขอบคุณนายน้อยเหอจริงๆกล่าวจบนางก็หายตัวไปอย่างฉับพลันหลงเหลือเพียงปราณพลังสีแดงที่ผันผวนตกค้าง นายน้อย หากว่านางได้รับมังกันครามท้าพิภพพวกเราจะทำอย่างไรดี สกุลของนางมีอำนาจในตระกูลเทพท้าพิภพเช่นกัน ท่านต้องรีบเคลื่อนไหวแล้วมิฉะนั้น หญิงสาวทางด้านหลังกล่าวไม่ทันจบประโยคก็ต้องถูกขัดจังหวะ ไม่จำเป็นต้องกังวลข้าเชื่อในความแข็งแกร่งของสี่ทัศทองคำชายชุดขาวกล่าวขึ้นอันที่จริงแล้วมันมีความกังวลอยู่ไม่น้อยเพียงแต่มันขี้เกียจเกินกว่าจะเคลื่อนไหวด้วยตัวเองก็เท่านั้น เฉินเซี่ยงและหลู่เทียนชุนไม่รู้เกี่ยวกับตระกูลเทพท้าพิภพมากมายนักพวกเขารู้แค่ว่าพวกมันเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งและน่าพรั่นพรึงมิฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีส่งชายชุดดำออกมาตามล่าพวกเขาเช่นนี้ที่สำคัญพวกเขาคาดเดาได้ว่าชายชุดดำมีสถานะต่ำต้อยในตระกูลเทพท้าพิภพ ท่านบรรพกาลเต๋าท่านคิดว่าตระกูลเทพท้าพิภพมีผู้คนมากน้อยเท่าอย่างไร เฉินเซี่ยงถามขึ้นเนื่องจากหลู่เทียนชุนเคยเข้าร่วมกับภูผาเทพหมื่นเต๋ามาก่อนก็อาจคาดเดาในประเด็นนี้ได้ ข้าไม่รู้เหมือนกัน แต่จากความเข้าใจที่มีเกี่ยวกับภูผาเทพหมื่นเต๋าก็คิดว่าตระกูลเทพท้าพิภพอาจมีตระกูลแยกย่อยอีกประมาณ 5-6 สกุลสิ่งนี้อ้างอิงจากรายชื่อผู้เชี่ยวชาญของภูผาเทพหมื่นเต๋าในบันทึกประวัติศาสตร์ที่ข้าเคยอ่านหลู่เทียนชุนกล่าว มังกันครามท้าพิภพเป็นสิ่งล้ำค่าที่ดึงดูดความสนใจของตระกูลเทพท้าพิภพทำให้พวกมันต้องการตามล่าตัวเฉินเซี่ยงและหากพวกมันไม่มีความแข็งแกร่งเสียแล้วเฉินเซี่ยงจะไม่นึกกังวลเกี่ยวกับพวกมันเช่นนี้ ข้าจะไม่ยอมให้เทพอสูรท้าพิภพตกอยู่ในครอบครองของพวกมันเป็นอันขาด เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขาไม่ได้มีแค่มังกรครามท้าพิภพเท่านั้นแต่ยังมีเทพพอสูรท้าพิภพที่ทรงพลังอีก5ตนแต่ยังดีที่ตระกูลเทพท้าพิภพยังไม่รับรู้มิฉะนั้นพวกมันจะไล่ล่าเขาด้วยความบ้าคลั่งยิ่งกว่านี้ ไม่จำเป็นต้องกังวลพวกเราสามารถต่อต้านพวกมันได้อย่างแน่นอนหลู่เทียนชุนกล่าวขึ้นเมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงมีความหนักใจเขาก็พยายามปลอบโยนคิดว่าข้าจะสามารถทะลวงระดับได้ในไม่ช้าและเมื่อถึงเวลาที่ข้าสำเร็จการทาบเทิบทาบข้าจะทดลองติดต่อกับผู้คนที่อยู่เบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋า หลังจากสำเร็จกายาเทพท้าพิภพจะมีผู้คนจากเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าติดต่อมาแต่การติดต่อเป็นเรื่องอะไรนั้นข้าไม่อาจรู้ได้เพราะนี่เป็นสิ่งที่ข้าได้รู้จากบันทึกในประวัติศาสตร์ของภูผาเทพหมื่นเต๋า เฉินเซี่ยงกำลังต้องการติดต่อกับโอสถเทพหมื่นเต๋าเช่นกันแต่เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อได้อย่างไร เข้าใจแล้วท่านบรรพการเต๋าข้าเชื่อว่าท่านทำสำเร็จอย่างแน่นอนเฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากนั้นเขาก็มองเข้าไปในพระราชวังหยกยามนี้ฟงเคอเอ๋ยยังไม่เสร็จสิ้นขั้นตอนการกลั่นสร้างแผ่นข่ายพลัง แต่แล้วจู่ๆการมองผ่านหนูกลืนสวรรค์ก็ทำให้เฉินเซี่ยงค้นพบแสงสีแดงปรากฏขึ้นด้านบนท้องฟ้าและกำลังเข้าปกคลุมพื้นดินเบื้องล่าง อำนาจพลังชนิดนี้คืออะไร เฉินเซี่ยงกล่าวไม่ทันขาดคำจึงพบว่าถ้ำที่พักของพวกเขากำลังมีพลังแสงสีแดงแทรกซึมเข้ามาอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ทำให้เขาต้องตกตะลึงอย่างที่สุดก็คืออำนาจพลังแสงสีแดงมีกลิ่นอายพลังมิติเวลาปะปนเสียอย่างนั้น พลังแสงสีแดงปกคลุมพื้นที่เป็นรัศมีวงกว้างพร้อมกลิ่นอายจากการปะทุพลังมิติปะปนอยู่สิ่งนี้อธิบายได้ว่าเจ้าของพลังมีความแข็งแกร่งและความสามารถที่ไม่ธรรมดา หลู่เทียนชุนเผยสีหน้าเคร่งขรึมครั้นจึงกล่าวว่าสมควรเป็นอำนาจพลังชนิดพิเศษที่ใช้ตรวจสอบสรรพสิ่งที่อยู่ภายใต้พลังแสงตระกูลเทพท้าพิภพมีวิธีการมากมายจริงๆพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่แล้ว ได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงไม่รอช้าเขานำพาหลู่เทียนชุนเปิดทางผ่านมิติหลบหนีออกมายังสถานที่ห่างไกลแต่เมื่อปรากฏตัวอีกครั้งกลับค้นพบว่าพลังแสงสีแดงปกคลุมไปทั่วสถานที่ราวกับเป็นแสงแดดที่กำลังสาดส่องสู่ผืนพิภพก็มีปาน ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เจ้าอย่างถึงกดพลังมิติเวลาเสียอย่างนั้นมิน่าการยับยั้งพลังมิติถึงจองจำเจ้าไม่ได้เสียงของมู่หลงหงเหลียนดังขึ้นก่อนที่เฉินเซี่ยงจะพบว่านางปรากฏตัวอยู่ทางด้านหลัง เฉินเซี่ยงไม่คิดจะหันกลับไปมองเขารีบเร่งเปิดทางผ่านมิติหลบหนีอีกครั้งแต่เมื่อปรากฏตัวขึ้นกลับพบเห็นหญิงงามในชุดสีม่วงดักรออยู่เบื้องหน้าเสียอย่างนั้น เจ้าเป็นตระกูลเทพท้าพิภพใช่หรือไม่ หลู่เทียนชุนถามขึ้นยามนี้เขาระบุได้ว่าหญิงสาวเบื้องหน้าไม่ได้สำเร็จกายาเทพท้าพิภพ ดังนั้นเขาจึงมั่นใจว่าตนเองสามารถเอาชนะนางได้เนื่องจากเขาสำเร็จกายาเซียนท้าพิภพในจุดสูงสุด ข้าน้อยมู่หลงหงเหลียนจากสกุลมู่หลงแห่งตระกูลเทพท้าพิภพ นางกล่าวด้วยถ้อยคำสุภาพพร้อมกับยิ้มขึ้นเล็กน้อย เจ้าดูไม่เหมือนคนที่ฆ่าฟันผู้อื่นเพื่อปล้นชิงสิ่งของแต่เมื่อมองย้อนกลับไปเจ้าก็มาที่นี่เพราะต้องการปล้นชิงมังกันครามท้าพิภพเช่นกันเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงชิงชังจะดีชั่วเขาก็สำเร็จกายาเซียนท้าพิภพระดับสูง ดังนั้นเขาจึงไม่หวาดกลัวนาง สำหรับการต่อสู้กับชายชุดดำในครั้งก่อนทำให้เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่ากลุ่มชายชุดดำเป็นพวกไร้อารมณ์และความรู้สึกซึ่งพวกมันเปิดฉากต่อสู้กับกลุ่มของเฉินเซี่ยงโดยไม่คำนึงถึงความตกตายของตนเอง ดังนั้นการต่อสู้กับชายชุดดำจึงเป็นเรื่องที่อันตรายยิ่งกว่าเพราะหากพวกมันมีเพียงคนสองคนก็ไม่หนักหนาสักเท่าไหร่ทว่าพวกมันมีกันเป็นสิบสิบคนจึงจำเป็นต้องคิดหนัก ใช่ข้าต้องการมังกรครามท่าพิษของเจ้าหากเจ้ายินดีมอบมันให้ข้าข้ารับรองว่าจะไม่ล่วงเกินเจ้าอีกทั้งข้ายังจะช่วยเจ้าให้ออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยเจ้าอาจยังไม่รู้ว่าทางด้านนอกมีคนจากสกุลเหอกำลังรอให้ทาสของมันจัดการเจ้าและจับตัวมังกันครามกลับไปมู่หลงหงเหลียนกล่าวขึ้นสีหน้าของนางแสดงออกอย่างยิ้มแย้ม นางตัวดี หากเจ้าต้องการมังกรครามท่าพิษของข้าข้าก็ไม่มีวันญาติดีกับเจ้าเลิกคิดเรื่องนี้ไปได้เลย กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงอัญเชิญดาบเทพเก้าชั้นฟ้าครั้นจึงพูดกับหลู่เทียนชุนว่าท่านบรรพการเต่าท่านคอยระวังหลังเอาไว้ส่วนนางตัวดีหน้าอกแบนปล่อยให้ข้าจัดการเอง เมื่อมู่หลงหงเหลียนได้ยินเข้านางก็อดไม่ได้ที่จะก้มมองหน้าอกของตนเองแม้หน้าอกของนางจะไม่ได้อบอึมอย่างไรนักแต่มันก็กลมกลึงได้สัดส่วนงดงามดังนั้นนางจึงตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงจงใจเสียดสีว่านางมีหน้าอกเล็กเกินไป สิ่งนี้ทำให้นางต้องขมวดคิ้วทันที แม้ว่านางดูเหมือนกำลังโกรธเคืองในถ้อยคำเสียดสีแต่ภายหลังนางก็เผยรอยยิ้มขึ้นมาได้ เช่นนั้นข้าจะลืมเรื่องนี้ข้าไม่ต้องการมังกันครามท้าพิภพของเจ้าแล้ว เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงตั้งท่าเตรียมต่อสู้อย่างเอาจริงเอาจังมู่หลงหงเหลียนจึงกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะ ทำไม เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยสีหน้าฉงนเขาเตรียมจะเปิดฉากต่อสู้กับนางแล้วจริงๆแต่เมื่อได้ยินถ้อยคำของนางก็ทำให้เขาถึงกับสะดุดชะงักด้วยความมึนงง แต่ถึงกระนั้นเขายังไม่เชื่อถือในถ้อยคำของนางเสียทีเดียว ยามนี้เขายังคงควบแน่นพลังท้าพิภพเตรียมป้องกันเผื่อว่านางจะเปิดฉากโจมตีในทีเผลอ เป็นเพราะถ้อยคำของเจ้าเมื่อครู่ก่อน ข้าตระหนักได้ว่าเจ้ายอมแลกเป็นตายไปพร้อมกับข้าหรือบางทีเจ้าอาจทำลายมังกันครามท้าพิภพด้วยตนเองเพื่อไม่ปล่อยให้ใครได้ครอบครองมัน ดังนั้นการที่ข้าจะดึงดันต่อไปก็สมควรเป็นเรื่องที่เสียเวลาเปล่ามู่หลงหงเหลียนกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าสามารถบ่มเพาะมังกันครามท้าพิภพขึ้นมาได้ย่อมต้องมีทักษะพิเศษซ่อนงำอีกมากมายบางทีข้าอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะเอาชนะเจ้าได้ ระหว่างนั้นหลู่เทียนชุนสังเกตเห็นแสงสีทองพุ่งทะยานมาจากทิศทางระยะไกลจึงขมวดคิ้วกล่าวกับเฉินเซี่ยงว่าไม่ดีแล้ว ทันทีนั้นเฉินเซี่ยงก็สัมผัสได้ว่ามีสี่กลิ่นอายพลังอันทรงพลังกำลังเคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็วสูง พวกมันเป็นผู้เชี่ยวชาญท้าพิภพระดับเทพ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นแล้วจึงหันไปกล่าวถามกับมู่หลงหงเหลียนว่าเป็นพวกพ้องของเจ้าใช่หรือไม่ ไม่ใช่นี่คือสี่ทัศทองคำแห่งตระกูลเหอส่วนทัศมินที่เจ้าเคยเผชิญหน้าเป็นทาสในระดับต่ำกว่า แน่นอนว่าสี่ทัศทองคำมีความแข็งแกร่งมาก มู่หลงหงเหลียนกล่าวอย่างไรแล้วข้าต้องขอตัวก่อน กล่าวจบนางก็หายตัวไปอย่างฉับพลันขณะที่สี่ทัศทองคำเริ่มกระชั้นเข้ามาใกล้ พวกเรารีบหนี หลู่เทียนชุนเร่งตะโกน เฉินเซี่ยงเปิดทางผ่านมิติหลบหนีทันทีอย่างไรก็ตามการหลบหนีในครั้งนี้ไม่ราบรื่นอย่างเช่นเคยเนื่องจากสี่ทัศทองคำสามารถค้นพบและติดตามพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว พับผ่าสีไอ้พวกตระกูลเทพท้าพิภพมีวิธีการมากมายเสียเหลือเกิน เฉินเซี่ยงถึงกับสบถขึ้นยามนี้เขาตระหนักได้ว่าฝ่ายตรงข้ามมีอำนาจพลังชนิดพิเศษที่สามารถระบุตำแหน่งของพวกเขาได้ เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วสุสานหมื่นเต๋าบัดนี้สี่ธาตุทองคำเริ่มเปิดฉากโจมตีพวกเขาแล้วและในการโจมตีของพวกมันแต่ละครั้งล้วนเป็นการปะทุอำนาจพลังท้าพิภพที่มีความรุนแรงยิ่ง เดชบุญที่นางตัวดีไม่คิดจะไล่ล่าพวกเราเห็นชัดว่านางอย่างถึงพลังมิติเวลาในระดับสูง เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นเขารู้สึกว่ามู่หลงหงเหลียนมีความน่ากลัวยิ่งกว่าแม้ว่าสี่ทัศทองคำจะมีความแข็งแกร่งมากแต่พวกมันก็ทำได้เพียงไล่ตามอยู่ด้านหลังจึงไม่ถือเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายเกินไป
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ